โอ้ พื้นคอนกรีตนะเป็นกุฏิครับ กุฏิชั้นเดียวนะ โอ้ ทำได้มาตรฐานนะกำแพงด้วยครับ น่าจะเป็นฐานคานของกำแพง เยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห ปั้น สวัสดีครับผม เพื่อนๆพี่น้อง FC นะ วันนี้ยังอยู่ที่เดิมครับ วันที่สองนะ งานรื้อกำแพงวัดครับ เป็นงานเคลียร์ลิงใหญ่อยู่นะ นี่ ครับโดยเสียยวนเหมือนเดิมนะ ไม่ โอ้ ไม่ใช่ว่าทำได้เลยนะครับเขาย้ายอัฐิย้ายโกรธ ที่ใส่อัฐิออกแล้วนะทำพิธีแล้วนะครับ เหลือแต่กำแพงเปล่าๆนะ นี่ โอ้ เป็นการรื้อถอนครับ เพราะว่า จะทำถนนนะ เป็นวัด ที่อยู่หมู่บ้านอ๊อดดั้มซิ่งเองนะครับนะ วันนี้เป็นวันที่สอง เราจะเอารถลงมานั่นเนี่ยนะ เดี๋ยวจะขยับรถลงมาเกลี่ยกบครับ โอ้ เจอคน ผมดูวันนี้จะจบไหมครับ นี่ โอ้ไม่อยู่ งัดโอ้ แข็งโป๊กเลย นี่ พอได้ทำครับงานชั่วโมงนะ เดี๋ยวจะเดินรถ ลงมาอีกนะ นี่ งานนี้6 ล้อไม่ต้องครับ เป็นงาน ขุดฝังกลบอย่างเดียวนะ อ้าวไปยังไงมาเลย เดินรถลงมานี่เลย วันแท็กครับวันแท็ก เดี๋ยวขยับถอยอีกนะอันตราย เดี๋ยวเสียยวนเดินลงมาแน่นอน อ๋อสงสัยขุดฝังอีกครับคอนกรีตเยอะนะ มุมนี้นะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้ครับสำหรับอ๊อด ดั้มซิ่งนะ ฝากท่านผู้ชม กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ นี่ ในช่องอ๊อด ดั้มซิ่งนะ อ่ะเปลี่ยนมุมมองใหม่ มาถ่ายในเหลี่ยมนี้บ้างครับ นี่ขุดหลุมนะ เอาดินขึ้นไป กองไว้กลบนะนี่ก็จะเอาคอนกรีตลงครับ เป็นการวางแผนนะ โอ้ เป็นพื้นคอนกรีตนะมันเป็นกุฏิครับ กุฏิชั้นเดียวนะ นี่ โอ้ ทำได้มาตรฐานนะกำแพงด้วยครับ น่าจะเป็นฐานคานของกำแพง นะขยับ เอารถออกมุมนู้นแล้วนะ ไปแล้วครับ เดี๋ยวกวาดลงนะกวาดลงแล้วกลบ ลุยมาได้ไกลนะเมื่อวานทำมาได้ไกลเลย นี่ โอ้ ยืนท่านี้รอเลย ชมกันไปเรื่อยๆครับ ต้องออกห่างๆหน่อยนะ เดี๋ยว มีกระเด็นมาทางนี้นี่สลบ นี่ อ้าว ยัดลงไป ยัดลงไป โอ้ คอนกรีตล้วนๆเลยอ่ะ งานนี้ยากเหมือนกันนะ ไม่ใช่ง่ายๆครับ เป็นงานรื้อถอนเลยนะ งานรื้อถอนเคลียร์ลิงไปในตัวนะ โอ้ <laughs> ไปขยับออก เกลี่ยพวกนั้นลง โอ้ลมระวังกระจกตัวเองเด้อสิโยมเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห ปั้นปั้นปั้น ลั่นแล้ว ตามกาลเวลาการใช้งานครับ รอเลยเราไฟ ไปเรื่อยๆครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ รอติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ